สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ เช้านี้เรามาไหว้ปู่กันนะคะ เอฟซีก็ตั้งจิตขอพรเลยนะคะ
ถ่ายไปนี่น่ะ ถ่ายแล้วก็ถ่าย
ก็ยังไม่ได้
อ้วนเลยทีนี้ โอ้ยกินแต่แป้ง
ก็วันนั้นนะตอนกลับก่อนนะ ซูมดูเกล็ดเลย เกล็ดหลังคา สวยงาม อันนี้ไม่รู้ว่าขาดเหลือหรือเปล่า ก็น่าจะยังเหลือในส่วนของเสานะคะ เสาของศาลาที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็น่าจะ เอาเครื่องอื่น
นี่นะคะ ก็เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ก็ขอให้ FC มีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ สามีของคุณทันพิชานะคะ แฟนนะคะ ก็ขอให้หายป่วยไวๆ แล้วก็ขอให้พี่อุทิศนะคะ พี่สำราญนะคะ ขอให้หายปวดแข้งปวดขานะคะ ขอให้แฟนของพี่อุทิศมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ หายไวๆนะคะ ทุกท่านเลยนะคะเราขอให้พี่กระบะนะขอให้มีแต่ความสุขนะคะเช้านี้นะคะเราก็เอาขอพรถ้า FC ท่านใดนะคะเฟื่องไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะก็ต้องขออภัยนะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะวันนี้เฟื่องมาสายมากเลยว่าจะซักผ้านะคะก็ไม่ได้ซักนะคะเพราะว่าน้ำไม่ไหลนะคะรอนานนะคะ เนี่ยนะคะอ่ะเมื่อวานนี้นะคะเราก็ทำการเก็บงานนะคะเราทำการเก็บงานเมื่อวานนะคะก็นู่นนะคะเราก็เอาไปกองอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ เมื่อวานนี้ร้อนมากค่ะ FC ในช่วงเย็นเฟื่องก็เอา ร่มมาด้วยนะคะวันนี้เฟื่องก็เอาร่มมาด้วยค่ะ ร่มแบบร่มอันใหญ่เลยนะคะร่มแบบ ชายทะเลนะคะร่มแบบชายทะเลนะคะ นี่นะคะเมื่อวานนี้เก็บงานในช่วงตรงนี้นะคะก็เก็บงานกันก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะมาช่วยกัน นี่นะคะเราก็มาดูนะคะก็ศาลานี้เวลาถ้าทำเสร็จแล้วคงร่มรื่นน่าดูเราก็จะมานั่งเล่นกันนะคะนั่งพักผ่อนกันถ้าเกิดว่ามี FC นะคะมานะคะก็สามารถที่จะเข้ามาพัก ได้นะคะหลบแดดหลบฝนได้นะคะด้านนู้นก็จะเป็นการอัปเดตนะคะบ้านคุณเน่งนะคะ หลังแรกนะคะก็ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เนาะก็เมื่อวานนี้ก็มีการสั่งอุปกรณ์มานะคะอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างนะคะมาที่จะมาต่อเติมมาทำให้สำเร็จนะคะ FC นี่เราก็ได้เห็นแล้วนะคะบ้านคุณหนิงก็กระทัดรัดนะคะน่าอยู่นะคะน่าอยู่มากนะคะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ทุกที่นะคะทุกที่ให้ FC ได้ชมนะคะบ้านดินประสานนี้นะคะถ้าเกิดว่าทำเสร็จนะคะการเข้าไปอยู่คงจะเย็นนะคะคงจะเย็นน่าดูนะคะเนาะเพราะว่ามัน เหมือนกันความร้อนได้เยอะมากนะคะแต่ก็ต้องมีช่องระบายอากาศออกนะเพราะว่าส่วนมากในเรื่องของหินของดินอย่างเงี้ยบางทีก็จะเก็บความร้อนนะคะแต่ในสำหรับของบ้านดินน่ะเฟื่องเคยเข้าไปน่ะมันจะเย็นมากมันเย็นแบบเหมือนชื้นๆนะคะมันเย็นเหมือนชื้นๆนะคะแต่อันนี้ก็คุณเน่งก็เหมือนว่าแบบ ข้างบนนะคะก็ยังไม่ได้ใส่หลังคานะคะเพื่อตากให้ด้านในมันแห้งเนาะอันนี้ในความคิดของเฟื่องนะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็อัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะอย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ